สังคมชายเป็นใหญ่มันมันกดทับมันปลูกฝังเราหลายๆอย่างเช่นแบบเวลาเราไม่กล้าทำอะไรสักอย่างแล้วเราก็จะโดนด่าว่าอุ้ยตุ๊ดว่าแบบป๊อตว่าเราก็จะรู้สึกว่าแบบเออตุ๊ดแล้วทำไมเหรอ
ผู้ชายแบบส่วนใหญ่อาจจะรู้สึกแบบผู้หญิงถูก oppress ฉันก็ถูก oppress เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามึงไม่ได้ถูก oppress เพราะว่ามึงเป็นผู้ชายอ่ะมึงถูก oppress เพราะว่ามึงเป็นคนคนหนึ่ง แต่ในขณะที่ผู้หญิงถูก oppress ทั้งความเป็นคนแล้วก็ความเป็นผู้หญิงด้วย
ระบบชายเป็นใหญ่มันส่งกระทบต่อคนทุกเพศไม่ใช่แค่ผู้หญิงเดียว ผมจเด็จ ชาววิไลนะฮะอยู่มูลนิธิหญิงชายก้าวไกลครับองค์กรก็ทำงานเกี่ยวเรื่องช่วยเหลือผู้หญิงที่ประสบปัญหาความรุนแรงทางเพศนะแล้วก็เราก็ทำงานมาได้ประมาณสิบปีแล้วเมื่อก่อนนี้ประเด็นผู้หญิงมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากนะเพราะว่าผู้ชายจะทำงานเรื่องผู้หญิงนี่ มันเป็นเรื่องที่ยากมากผมก็เป็นคนแรกที่เข้าไปทำงาน
ผมนนท์ครับผมเป็นนักแสดงอิสระอยู่ครับตอนนี้มีแฟนที่เป็น feminist พอเราอยู่กับเขานานๆแล้วเขาก็แบบสนใจเรื่องเนี้ยเขาก็อธิบายความเป็นไปเป็นมาของ feminist เราก็เข้าใจมากขึ้น educate ตัวเองได้มากขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆ
ชื่อเจ้าครับ ตอนนี้ทำเป็น videographer แล้วก็เป็นช่างภาพอิสระ เรารู้สึกแปลกตอนที่เพื่อนผู้ชายรอบๆอ่ะชอบแบบแซวสาวๆอะนะ หรือว่าเล่นมุกแบบเชิงเชิงนั้นอ่ะ เรารู้สึกว่ามันไม่ตลกเลย เพราะว่าเราลองคิดในมุมว่าคนที่ฟังอ่ะมันจะเป็นน้องสาวเราหรือมันจะเป็นคุณแม่เราอะไรเงี้ยเขาคงไม่ได้แบบ enjoy กับสิ่งเหล่านั้นนะ
สกายครับ เรียนอยู่ที่มหิดลดุริยางคศิลป์ผมก็คุ้นเคยกับไอเดียเรื่องความไม่เท่าเทียมทางเพศอยู่แต่ว่าสิ่งที่แบบปิ๊งเลยก็คือมีแฟนเป็น feminist ต่อจากนั้นเขาก็แบบด่านู่นด่านี่ให้ฟังแล้วผมก็เลยแบบ <laughs> ตระหนักมากขึ้นกว่าเดิม
ชื่อเต่าครับ เป็นนักดนตรีคลาสสิก เราก็ตามข่าวการเมืองอเมริกาค่อนข้างเยอะ จริงๆก็คือตอนที่เราเข้าข้างผู้หญิงในเรื่องของการทำแท้งถูกกฎหมายนี่แหละมันก็แบบเพิ่งรู้ว่าแบบเออ label นี้มันมีจริง โอเคนี่เป็นเป็น label ที่เราอยากจะเก็บมาแปะไว้กับตัวเราเอง คือพอโตขึ้นแล้วมันค่อยรู้ว่าแบบเออสิ่งพวกนี้มันมีคำเรียกว่า feminism
ส่วนใหญ่มันเกิดจากเพื่อนโรงเรียนเช่นแบบเวลาเราไม่กล้าทำอะไรสักอย่างหรือเพื่อนไม่กล้าทำอะไรสักอย่างแล้วเราก็จะโดนด่าว่าอุ้ยตุ๊ดว่าแบบป๊อตว่าอะไรอย่างเงี้ยพอโตมาเราก็รู้สึกว่า อะไรแบบนี้มันไม่ควรเอามาเป็นคำด่าหรือคำล้อเลียนคนอื่นด้วยซ้ำมันลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของคนอื่น
สังคมแรกของเราก็คือครอบครัวใช่ไหมด้วยความที่เป็นผู้ชายพ่อก็เคยแบบ ด่าเราว่าการทำแบบนี้มันแบบเขาเรียกว่าหน้าตัวเมียนะรู้ไหมการโดนด่าว่าหน้าตัวเมียคือก็จะไม่รู้สึกเจ็บเหมือนตอนเด็กแล้วเพราะว่าการที่เอาคำพูดพวกนี้มาพยายาม emasculate เราการที่เราถูกยกไปเปรียบเทียบกับ characteristic ที่เป็นผู้หญิงไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเราด้อยค่าลง
คือผมเองเนี่ยโตมาจากครอบครัวที่เป็นผู้หญิงส่วนใหญ่นะแม่ก็พยายามสอนให้เราเนี่ยเข้าใจเรื่องการทำงานในบ้านเราก็มีพ่อที่เป็นทหารเขาก็จะมองเอ้ยงานแบบนี้เนี่ย ผู้ชายไม่ต้องทำหรอกช่วงหนึ่งถูกล้อว่าความเป็นผู้นำก็ไม่มีอ่อนแอเราเหมือนแบบดูถูกดูถูกอะฮะเพราะว่าระบบที่คุณถูกปลูกฝังมาจากคนในครอบครัวพ่อแม่จนถึงระบบการศึกษาเราต้องเทียบได้กับผู้ชายทั่วไปซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเออแย่
เราเป็นคนที่ชอบกินพวกยำพวกน้ำพริกคนในบ้านก็จะบอกว่าอาหารพวกนี้มันเป็นของผู้หญิงไปกินนี่เป็นตุ๊ดหรือเปล่าซึ่งเราแบบอาหารน่ะมันบ่งบอกถึงเพศด้วยหรอเราอยู่ในครอบครัวที่แบบว่าไม่ชอบผู้ชายเจาะหูไม่ชอบผู้ชายสักไม่ชอบผู้ชายทาเล็บเราก็เลยแบบว่าไปทาเล็บมาอะไรเงี้ยก็สวยดีก็ถึงบ้านก็เขาเขาพูดกับเราว่าเป็นบ้าอะไรเชี่ยมันมันผิดขนาดเลยเหรอวะคิดว่าจะไปเอาออกแต่ก็ถ้าเราเอาออกแสดงว่าเราแบบยอมแพ้กับเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ผมเรียนชายล้วนใช่ไหมการสอนว่าจะต้องเป็นสุภาพบุรุษแบบมีระยะห่างกับผู้หญิงพอออกจากโรงเรียนชายล้วนมาแล้วมันมาอยู่รวมกันผมก็จะแบบไปโดยอัตโนมัติว่าตัวเองแบบเอ้ยเพื่อนผู้หญิงมานั่งแล้ว ขยับนิดนึงอะไรเงี้ยด้วยความที่ผมเป็นผู้ชายผมจะถูก sexually harass ได้ง่ายมากจากการที่มองว่าเป็นผู้ชายโดนไม่เป็นไร
คือรู้สึกว่าผมผมโชคดีที่แฟนเป็น feminist เราไม่รู้สึกเลยว่าเราจะต้องเลี้ยงข้าว เราจะต้อง เป็นคนแบบนำคือเราก็แค่รู้สึกว่าวันนี้เดี๋ยวเราทำแบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เธอทำอันนี้นะแบ่งกันทำอะไรเงี้ยเราเท่าๆกันยังไงก็ได้
กับ relationship ล่าสุดของเราเนี่ยแฟนเราอะ มี expectation ว่าเออเนี่ยเมื่อไหร่เธอจะรวยสักทีเราอยากจะแบบลาออกจากงานแล้วให้เธอเลี้ยงเราเดือนละห้าหมื่นอะไรเงี้ยแบบ โหเราก็เลยรู้สึกว่า patriarchy หรือแบบ toxic masculinity เนี่ยเป็นปัญหาที่ที่มีผลกระทบกับทุกๆคน
ยากไหมที่จะออกจากกรอบผมว่ามันค่อนข้างยากนะอาจจะต้องคิดว่าเออแล้วถ้า เราเลี้ยงครอบครัวไม่ได้จะมีผู้หญิงมาสนใจเราไหมผมอาจจะไม่สนใจแต่ว่า partner ของเราอาจจะสนใจก็ได้ในอนาคต
ผู้ชายหลายคนเนี่ยอาจจะเคยชินกับเรื่องการที่เขายังมีอำนาจอยู่เช่นการควบคุมคนรักเขาเอ้าซักผ้าให้ภรรยาให้ให้เมียตัวเองเนี่ยกลัวเมียหรือเปล่าเราทำงานผู้ชายหลายคนเนี่ยเขาบอกเนี่ยเขาก็เจอแบบนี้ถ้าเกิดคนไม่เข้าใจก็จะมองว่าโอ้โหศักดิ์ศรีเรามันถูกลดไปขนาดนั้นเลยเหรอแต่ผมคิดว่ายังมีความหวังนะฮะว่าผู้ชายรุ่นใหม่ๆหรือว่าผู้ชายที่ผ่านกระบวนการเรียนรู้แล้วเนี่ยเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนได้ ระบบชายเป็นใหญ่มันส่งกระทบต่อคนทุกเพศไม่ใช่แค่ผู้หญิงเดียวอันสิ่งที่ต้องแก้ก็คือว่าจะทำไงให้ จำกัดไอ้ระบบชายเป็นใหญ่ให้มันลดลงในสังคมไทยหรือให้มันค่อยๆจางลงไป
Feminist เนี่ยมันเป็นการดันผู้หญิง ให้เข้ามาเท่าผู้ชาย อย่างน้อยก็ถ้าโดน oppress ก็ oppress เท่ากันในระบบเดียวกัน เราไม่ได้เจอ systemic oppression ที่แตกต่างกันเพียงแค่เพราะว่าแบบ identify เป็นเพศเพศหนึ่ง
เรายกตัวอย่างกรณีหอมเลยได้ไหม คือเรารู้สึกว่าหอมก็คือหอมปกติ แต่ด้วย intention ของคนหลาย ๆ กลุ่มอะนะ เรารู้ว่าหอมมันคือหอม sexual harassment การที่บางทีเราเอาไปพูดด้วย intention นั้นอะมันไม่ดี <laughs> แล้วก็กลายเป็นการบูลลี่กลายเป็นเรื่องตลกไปเลยเฉยเลย ผมว่ามันถือเป็น toxic masculinity หนักๆเลยอะ
เขาก็อาจจะเข้าใจว่า men are trash มึงหมายถึงว่าแบบไอ้เหี้ยผู้ชายเป็นขยะพ่อมึงเป็นขยะเหรอเฮ้ยไม่ใช่เราคิดว่ามันก็คือการดึงดึงเพดานให้เท่ากันอะถ้าคุณไม่ trash อะคุณก็จะไม่รู้สึกว่าคุณเป็นขยะแต่ว่าถ้าคุณรู้สึก offensive กับคำนี้จริงๆก็อาจจะต้องพิจารณาตัวเองว่าคุณไปทำอะไรมา ให้เขาด่าได้ในฐานะที่เราเป็นผู้ชายเราน่าจะพยายามพูดกับผู้ชายด้วยกันเองได้ง่ายกว่า
ผมคิดว่ามันมาจาก misconception เกี่ยวกับ feminist ลองไปดูก่อนว่าเราเข้าใจ terminology ที่อยู่ในกรอบของ feminism ถูกต้องไหม แล้วก็ถ้าจะมาถกเถียงอะไรกัน เราจะได้แบบเถียงเรื่องเดียวกัน
คิดว่าใครก็เป็น feminist ได้ จริงๆ สิ่งที่จะได้อะเราได้พื้นฐานความเข้าใจว่าเราควรปฏิบัติกับคนอื่นยังไงอย่างถูกต้องในสังคมที่แบบเราอยู่ร่วมกัน
เราไปม็อบอะไรเงี้ยเราก็จะเจอความบ้งของ ม็อบอยู่หลายๆรอบพูดเรื่องการเมืองมาพูดเรื่องเพศทำไมเราควรจะโฟกัสที่ประชาธิปไตยก่อนไหมไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องพื้นฐานเลยเพราะว่าการเรียกร้องหลักของประชาธิปไตยมันก็คือการล้มล้าง hierarchy ของในสังคมอ่ะมันไม่ได้จำกัดอยู่ที่แค่ว่า ข้างบนสุดจะเป็นใครแต่มันคือการทำลายสามเหลี่ยมนี้ออกไป
เรารู้สึกว่าทุกๆคนเลยควรจะเป็น feminist None of us are free until all of us are free คือตราบใดที่ยังมีคนกลุ่มหนึ่งหรือแม้กระทั่งคนคนหนึ่งอะกำลังถูก oppress อยู่เราก็พูดได้แบบไม่เต็มปากว่า humankind is free และตราบใดที่เรายังไม่เป็นคนเท่ากันก็ไม่มีความเท่าเทียมในสังคม
หวังว่าวันหนึ่งเราจะไม่ต้องใช้คำนี้อีก เพราะว่าตอนที่มันเท่าเทียมจริงๆแล้วมันก็คงไม่มี feminist ครับ
จริงๆแล้วประเด็นผู้หญิงเนี่ยมันไม่ได้ไกลตัวนะฮะเพราะคุณเนี่ยถูกกดทับจากระบบชายเป็นใหญ่ตั้งแต่ในบ้านคุณ ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้น่าดีใจที่มีคนรุ่นใหม่เนี่ยเริ่มออกมาพูดถึงเรื่องการเคลื่อนไหวของ feminist หรือบางคนก็เรียกตัวเองเป็น feminist เพราะฉะนั้นมันเป็นกระบวนการที่สำคัญที่มันเริ่มเห็นว่าไม่ได้คุยกันแค่ในเฉพาะโซเชียลมีเดียแต่มันนำไปสู่การปฏิบัติการแล้ว ซึ่งอันนี้มันมันจะทำให้กระบวนการ feminist เนี่ยมีความหมายมากขึ้น